Om Shanti วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานเรียนรู้จากพ่อที่จะทำธุรกิจขายส่งอย่างไร มันมนบาปและการจดจำอัลฟาแล้วก็เตือนคนอื่นๆถึงท่านนั้นคือธุรกิจขายส่ง ที่เหลือทั้งหมดนั้นเป็นรายละเอียด คำถามของเมรีในวันนี้ลูกคนไหนนั้น ที่พ่อนั้นจะต้อนรับในบ้านของท่าน คำตอบพ่อนั้นจะรับลูกๆผู้ที่ทำตามคำสั่งของพ่อได้อย่างดีมากๆในบ้านของท่าน ผู้ที่ไม่ได้จดจำใครอื่นใด ผู้ที่ตัดโยคะสติปัญญาของพวกเขาออกไปจากความสัมพันธ์ทางร่างของพวกเขาทั้งหมด รวมทั้งร่างกายของเขาเอง และผู้ที่อยู่ในการจดจำของพ่อผู้เดียว เดี๋ยวนี้พ่อกำลังทำให้ลูกๆเป็นดอกไม้ที่สวยงาม แล้วต่อมาท่านก็จะต้อนรับลูกๆดอกไม้ในบ้านของท่าน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ดังเช่นที่พ่ออุทิศตัวท่านเองให้กับลูกๆ ในทำนองเดียวกันลูกนั้นอุทิศตัวลูกเองครั้งเดียวอย่างเต็มที่ให้กับพ่อด้วยร่างกายจิตใจและทรัพย์ของลูก ลูกได้รับมรดกถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติ จุดที่สอง จงรักษาอาภรณ์ของลูกนั้นให้ปริ่มล้นตลอดเวลาด้วยสมบัติอันไม่เสื่อมสลายที่ล้ำค่าที่พ่อนั้นได้ให้กับลูก ให้อยู่ในความสุขตลอดเวลาและมีความซาบซึ้งว่าลูกนั้นเป็นผู้ที่มีโชคล้านล้านกำลังสองเท่า พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกมีประสบการณ์และทำให้คนอื่นๆมีประสบการณ์ในสมบัติและบุคลิกภาพของชีวิตบรามินและขณะเดียวกันจงมาเป็นดวงวิญญาณพิเศษ บัพดาดาเตือนลูกๆบรามินทั้งหลายว่ามันเป็นโชคอันใหญ่ยิ่งของลูกที่ลูกนั้นได้มาเป็นบรามินอย่างไรก็ตามมรดกและสมบัติของชีวิตบรามินนั้นก็คือความพึงพอใจและบุคลิกภาพของชีวิตบรามินก็คือความสุข อย่าได้ถูกตัดสิทธิ์ในประสบการณ์นี้ ซึ่งลูกนั้นมีสิทธิ์ เมื่อผู้ประทานและผู้ประทานพรนั้นกำลังให้สมบัติของการบรรลุผลนี้ กับลูกๆด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ลูกก็ควรจะมีประสบการณ์กับมัน แล้วก็ยังทำคนอื่นๆให้มีประสบการณ์ แล้วต่อมาลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นดวงญาณพิเศษได้ คติพจน์แทนที่จะคิดถึงชั่วขณะสุดท้ายให้คิดเกี่ยวกับ stage สุดท้ายของลูกอัจฉะโอมชานติ